ครับ สวัสดีครับ พบกับเกษตรรักปลูกอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับของปีนะครับ วันนี้วันที่สี่มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ก็ เปิดมาคลิปแรกครับ ก็ถือโอกาส อวยพรปีใหม่ด้วยครับ อาจจะมาช้านิดนึงครับ แต่มาชัวร์ครับ ก็ เนื่องในวันปีใหม่นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็ คิดหวังอะไรก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองครับ เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนครับ ก็เริ่มต้น ปีใหม่ครับ ก็ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆครับ ก็ถือโอกาสมาอวยพรปีใหม่ด้วยครับ ก็จะมาอัปเดต พืชผักของเรานะครับ ตามสโลแกนครับ เกษตรรักปลูกครับ อาจจะมีคลิป อย่างอื่น มา สอดแทรกด้วยครับ ก็ รอติดตามครับทั้งความรู้ความบันเทิง ผ่อนคลายสบายใจครับ จะได้ไม่ต้องจำเจน่าเบื่อครับ คลิปนี้ก็มาพามาดูมะเขือเทศนะครับ ที่ ปลูกในกระถางครับ ตอนนี้ก็ ปลูกมาได้ เกือบเกือบเดือนแล้วครับ ก็เริ่มโตขึ้น เจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆครับ ทางนั้นก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ก็ทำไว้รด พืชผักของเรานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดดอกแล้วครับ แต่ว่าก็จะยัง ยังไม่ปล่อยให้ติดลูกนะครับ ก็ จะเด็ดออกก่อนครับ เพราะเขายังโตไม่เต็มที่นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น ผักกาดครับที่ปลูกในกระถางครับ ในกระถางและกล่องโฟมครับ อันนี้ผมก็เอามาปลูกที่ระเบียงครับ ระเบียงชั้นสองของบ้านนะครับ เพราะว่าเป็นมุมเดียวนะครับ ที่ยัง พอมีแสงแดดส่องบ้างนะครับ เพราะว่าข้างล่างบ้านก็ไม่มีแสงแดดครับ ทางโน้นก็จะเป็น ผักบุ้งครับ มีผักบุ้ง มี โหระพาครับ ก็ปลูกผสมผสานกันไปครับ นี่ครับ ก็มาอัปเดตให้ชมครับ ถือโอกาสอวยพรปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆครับสำหรับปีใหม่นะครับ เริ่มต้นปีใหม่ ด้วยเรื่องราวดีๆครับ นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ ทำไว้เยอะอยู่ครับ พอได้ลดผักครับ ก็จะมีพวกน้ำหมักด้วยครับที่ทำไว้ มะเขือเทศก็ จะปลูกแบบปลอดสารครับ ปลูกแบบเราไม่ใช้สารเคมีครับ เดี๋ยววันหลังก็จะทำพวกฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดครับ เอามาลดเพิ่มธาตุอาหารนะครับ ก็มาอัปเดตให้ชมครับ ก็ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมครับที่อยู่กับ ช่องเรามา ตั้งแต่เริ่มต้นครับจนถึงตอนนี้ครับ ก็ฝากเป็น กำลังใจให้ ช่อง น้อยๆของเรานะครับ ช่องเราก็จะทำคลิป ดีๆมีสาระมาฝากกันต่อไปครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ กลับมาไม่ยาวครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ